ชีวิตประจำวันของผู้ปฏิบัติงานในสถานประกอบการนั้น มักจะต้องคลุกคลีอยู่กับวัตถุดิบเครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในกระบวนการผลิตซึ่งจะต้องระวังความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นอย่างสุดวิสัยแล้วสภาพแวดล้อมนับเป็นสิ่งสำคัญต่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลของผลผลิตและสุขอนามัยของผู้ปฏิบัติงาน เนื่องจากสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเช่นกลิ่นเหม็นและอากาศที่ร้อนอบอ้าว อีกทั้งยังถูกบีบคั้นด้วยความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ทำให้ผู้ปฏิบัติงานทนต่อสถานการณ์นี้ได้โดยยาก เพราะฉะนั้นสถานประกอบการต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ การจัดสภาพแวดล้อมด้านแสงเสียงความร้อนนับเป็นสิ่งจำเป็นต่อสุขภาพอนามัยของผู้ปฏิบัติงานทั้งสิ้น เนื่องจากประเทศไทยมีภูมิประเทศที่มีอากาศร้อนตัวอาคารโรงงานจึงเป็นเสมือนเตาอบที่ดูดซับเอาความร้อนจากดวงอาทิตย์มาเก็บไว้ แหล่งความร้อนมีที่มาได้สามทางได้แก่ อากาศในภูมิประเทศ เครื่องจักรหรือกระบวนการผลิต และการทำงานที่ใช้กล้ามเนื้อ เครื่องจักรและกระบวนการผลิตทุกชนิดเป็นตัวกำเนิดความร้อนไม่มากก็น้อย โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมเหล็กกล้า อุตสาหกรรมแก้วหรือในโรงงานที่มีเตาหลอมล้วนมีความร้อนถูกส่งออกมารอบด้านในระดับสูงมาก ยิ่งพื้นผิวของเครื่องจักรร้อนมากเท่าใด ความร้อนก็จะถูกส่งออกมามากเท่านั้นซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อการสัมผัสทางร่างกายได้ ทำให้เกิดการไหม้พองหากความร้อนมากระทบผิวหนังโดยตรง งานที่ทำด้วยกำลังกายทุกชนิดที่ต้องใช้พลังงานโดยการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ พลังงานเหล่านี้ในที่สุดจะกลายเป็นความร้อนในร่างกาย ความร้อนจากภายในร่างกายดังกล่าวบวกกับความร้อนที่มาจากสิ่งแวดล้อม และจากเครื่องจักรจะร่วมกันทำให้อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้น ซึ่งจะทำให้รู้สึกไม่สบายทันทีและอาจเป็นอันตรายได้เพราะร่างกายของคนเรานั้นควรมีอุณหภูมิคงที่เสมอ มาตรฐานความร้อนที่ใช้กันในโรงงานอุตสาหกรรม จะมีความแตกต่างกันในแต่ละประเภทขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในหลายประการเช่น ภูมิอากาศ สุขภาพร่างกาย ประเภทของงานที่ทำ สำหรับมาตรฐานที่กำหนดขึ้นในประเทศไทยเรานี้ได้แก่ หนึ่ง ภายในสถานที่ประกอบการจะมีสภาพความร้อนที่ทำให้อุณหภูมิของร่างกายของลูกจ้างสูงเกินกว่า สามสิบแปด องศาเซลเซียสไม่ได้ สอง ให้นายจ้างดำเนินการแก้ไขหรือปรับปรุงเพื่อลดสภาพความร้อน หากแก้ไขปรับปรุงไม่ได้ นายจ้างจะต้องจัดให้ลูกจ้างมีเครื่องมือป้องกันความร้อนเพื่อไม่ให้อุณหภูมิของร่างกายลูกจ้างสูงกว่า สามสิบแปด องศาเซลเซียส สาม ในกรณีที่อุณหภูมิสูงกว่า สามสิบแปด องศาเซลเซียส นายจ้างจะต้องให้ลูกจ้างหยุดพักชั่วคราว จนกว่าอุณหภูมิในร่างกายของลูกจ้างจะอยู่ในสภาพปกติ สี่ ในที่ที่เป็นแหล่งกำเนิดความร้อนที่มีสภาพความร้อนสูงถึงขนาดเป็นอันตรายแก่สุขภาพอนามัยของลูกจ้าง ให้นายจ้างปิดประกาศเตือนให้ลูกจ้างทราบ ห้า ลูกจ้างที่ต้องทำงานในบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบห้า องศาเซลเซียส นายจ้างจะต้องให้ลูกจ้างสวมชุดแต่งกาย รองเท้าและถุงมือสำหรับป้องกันความร้อนตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ตลอดเวลาทำงาน หลักการป้องกันและควบคุมอันตรายจากความร้อนสามารถควบคุมได้จากต้นกำเนิดของความร้อน และป้องกันที่ตัวคนทำงานเอง ต้นกำเนิดความร้อนสามารถป้องกันได้โดยการใช้ฉนวนเพื่อลดการแผ่รังสีและการพารังสีความร้อน การใช้ฉากป้องกันรังสี เช่น ฉากอลูมิเนียมบางๆกั้น การใช้ระบบระบายอากาศแบบธรรมชาติ เช่น เปิดช่องว่างบนหลังคาให้มากที่สุด เปิดประตูหรือหน้าต่างให้ลมเย็นพัดเข้ามาแทนที่ การระบายอากาศเฉพาะที่หรือเฉพาะจุดที่ทำงาน พร้อมกับเป่าอากาศที่เย็นให้เข้ามาแทนที่ การติดตั้งระบบระบายอากาศที่จุดกำเนิด เช่น ที่เตาเผาหรือเตาหลอมโลหะ การป้องกันที่ตัวคนทำงาน นายจ้างต้องคัดเลือกคนที่เหมาะสม สามารถปรับตัวเข้ากับความร้อนได้ดี ต้องจัดให้มีการตรวจสุขภาพก่อนเข้าทำงาน และตรวจร่างกายเป็นระยะ การกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยอาจเป็นหลักที่กำหนดขึ้นเพื่อการปฏิบัติงาน เช่น หลักเกณฑ์การปฏิบัติงานในที่ร้อน ต้องจำกัดระยะเวลาทำงาน และหยุดพักงาน ไม่ควรให้ทำงานติดต่อกันโดยไม่มีการหยุดพัก กำหนดเวลาที่ควรได้พัก ซึ่งขึ้นกับความหนักเบาของการทำงาน ระยะเวลาการทำงาน ความร้อนที่ได้รับ ความแตกต่างในแต่ละบุคคล รวมทั้งการใช้เครื่องป้องกันอันตรายส่วนบุคคล เช่น เสื้อ ถุงมือ หมวก แว่นตา ชุดเสื้อคลุมพิเศษ และสวัสดิการอื่นๆที่จำเป็น เช่นห้องอาบน้ำ น้ำดื่มที่เย็น การทำงานในแต่ละประเภทแต่ละสถานที่นั้นนอกจากความร้อนที่มีผลกระทบกับผู้ปฏิบัติงานแล้ว แสงสว่างยังนับเป็นปัจจัยสำคัญที่มีอิทธิพลต่อการทำงานด้วย ถ้าปริมาณหรือความเข้มและการสะท้อนของแสงไม่เหมาะสมกับลักษณะงานก็เป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อระบบประสาทตาในระยะยาว และอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุในระหว่างปฏิบัติงานได้ แสงบางประเภทที่เกิดจากกระบวนการผลิตบางชนิด เช่นการเชื่อมโลหะ เตาหลอมโลหะเตาหลอมแก้วจะทำอันตรายต่อเยื่อตา ทำให้เกิดการอักเสบ การป้องกันอันตรายของคนงานโดยการสวมแว่นตาจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง ตามปกติแล้วแสงสว่างในที่ทำงานจะประกอบด้วยแสงสว่างโดยทั่วไป และแสงสว่างสำหรับทำงานเฉพาะตัว แสงสว่างโดยทั่วไปซึ่งก็ได้แก่ไฟจากเพดานหรือไฟติดผนัง ส่วนแสงสว่างเฉพาะตัวคือแสงสว่างที่ให้ความสว่างเฉพาะชนิดงานที่กำลังทำอยู่ การจัดโครงสร้างอาคารประตูหน้าต่างช่องแสง จะเป็นส่วนหนึ่งที่ดัดแปลงแสงสว่างจากธรรมชาติมาใช้ให้ก่อประโยชน์และประหยัดค่าใช้จ่าย แต่ถ้าปริมาณยังไม่เพียงพอหรือในกรณีการปฏิบัติงานในยามค่ำคืนจำเป็นต้องอาศัยแสงสว่างจากหลอดไฟ งานที่ไม่ต้องการความละเอียดเช่นทางเดินในโกดังหรือห้องเก็บวัสดุ เฉลียงและบันได ในบริเวณสถานที่ประกอบการต้องมีความเข้มของแสงสว่างไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ลักซ์ งานที่ต้องการความละเอียดน้อยเช่นการผลิตหรือการประกอบชิ้นงานอย่างหยาบๆต้องมีความเข้มของแสงสว่างไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ลักซ์ ส่วนในที่ที่ลูกจ้างคนใดคนหนึ่งทำงานที่ต้องการความละเอียดปานกลางต้องมีความเข้มของแสงสว่างไม่น้อยกว่า สองร้อย ลักซ์ และงานที่ต้องการความละเอียดสูงเช่นการกลึงหรือแต่งโลหะ ต้องมีความเข้มของแสงสว่างตั้งแต่ สามร้อย ลักซ์ถึง หนึ่งพัน ลักซ์ บริเวณถนนและทางเดินภายนอกอาคารในบริเวณสถานที่ประกอบการต้องมีความเข้มของแสงสว่างไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ลักซ์ นอกจากนี้แล้วนายจ้างต้องป้องกันไม่ให้มีแสงตรงหรือแสงสะท้อนของดวงอาทิตย์หรือเครื่องกำเนิดแสงที่มีแสงจ้าส่องเข้าตาลูกจ้างขณะทำงาน ในกรณีที่ไม่สามารถป้องกันได้ให้นายจ้างจัดให้ลูกจ้างซึ่งทำงานในลักษณะเช่นว่านี้สวมใส่แว่นตาหรือกระบังลดแสงแต่ถ้านายจ้างจัดให้ลูกจ้างทำงานในถ้ำอุโมงค์หรือในที่ที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอต้องให้ลูกจ้างสวมหมวกแข็งที่มีอุปกรณ์ส่องสว่างด้วย ปัจจัยสำคัญที่มีผลกระทบต่อผู้ปฏิบัติงานไม่ว่าจะเป็นความร้อนและแสงสว่างซึ่งผู้ประกอบการต้องให้ความสำคัญแล้ว เสียงนับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มองข้ามไม่ได้ เนื่องจากผู้ปฏิบัติงานที่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องและอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมที่มีเสียงดังเป็นเวลานาน เสียงที่ไม่เหมาะสมนอกจากจะเป็นอันตรายต่อระบบการได้ยินอารมณ์และจิตใจแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อความเฉื่อยชาความผิดพลาดของการสื่อสารการเกิดอุบัติเหตุและประสิทธิภาพของการปฏิบัติงานจะลดลง ในบริเวณโรงงานส่วนมากระดับของเสียงดังจะเป็นอันตรายต่อประสาทรับฟัง และบ่อยครั้งที่เสียงดังเกิดขึ้นเนื่องจากการใช้เครื่องจักรและเครื่องมือกลซึ่งขับเคลื่อนด้วยระบบอัดอากาศ เสียงดังในระดับที่ต่อเนื่องในอัตรา แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ เดซิเบล เอ ถ้าเราได้ยินติดต่อกันเกินกว่า ห้า ชั่วโมง จะเป็นอันตรายต่อการรับฟัง เนื่องจากการอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีเสียงดังอึกทึกเป็นเวลานานแบบนั้น จะทำให้การรับฟังเสื่อมลงในระดับที่วัดได้ และหูของคนเราเป็นเครื่องมือที่ละเอียดอ่อนที่สุดอย่างหนึ่งซึ่งเราต้องป้องกันไว้ ภายในสถานประกอบการที่นายจ้างมอบหมายให้ลูกจ้างปฏิบัติงานนายจ้างจะให้ลูกจ้างทำงานในที่ที่มีระดับเสียงเกินกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เดซิเบล เอ มิได้และการทำงานไม่เกินวันละ เจ็ด ชั่วโมงต้องมีระดับเสียงที่ลูกจ้างได้รับติดต่อกันไม่เกิน เก้าสิบเอ็ด เดซิเบล เอ หากเกินกว่าวันละ เจ็ด ชั่วโมง แต่ไม่เกิน แปด ชั่วโมงจะต้องมีระดับเสียงที่ลูกจ้างได้รับติดต่อกันไม่เกิน เก้าสิบ เดซิเบล เอ แต่ถ้าเกินกว่า แปด ชั่วโมงระดับเสียงที่ลูกจ้างได้รับต้องไม่เกิน แปดสิบ เดซิเบล เอ ถ้าเกินกว่านี้นายจ้างต้องแก้ไขหรือปรับปรุงสิ่งที่เป็นต้นกำเนิดของเสียงหรือทางผ่านของเสียงไม่ให้มีระดับเสียงเกินซึ่งอาจทำได้โดยการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและบำรุงรักษาเครื่องจักรเครื่องมือที่เป็นต้นกำเนิดเสียงเช่น จัดหาวัสดุพิเศษรองเครื่องจักรไม่ให้เกิดการกระทบหรือสัมผัสกับพื้นโรงงานหรือซ่อมบำรุงรักษาเครื่องจักรให้มีสภาพดีอยู่เสมอ ขันน็อตหรือสกรูส่วนที่หลวมให้แน่นหรืออาจทำกล่องครอบแหล่งเสียง ในกรณีที่ไม่อาจปรับปรุงหรือแก้ไขได้ นายจ้างต้องจัดให้ลูกจ้างสวมใส่ปลั๊กลดเสียงหรือครอบหูลดเสียงโดยให้การอบรมแก่ลูกจ้างก่อนเสมอ และควรจัดให้มีการตรวจทดสอบสมรรถภาพการได้ยินของหูแก่ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับเสียงดังอย่างเหมาะสม นับตั้งแต่การทดสอบก่อนเข้าทำงานและทดสอบเป็นระยะ เพื่อให้ทราบภาวะการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการได้ยินที่เกิดขึ้น การควบคุมทางผ่านของเสียง นายจ้างอาจทำได้โดยการใช้วัตถุกั้นระหว่างแหล่งเสียงกับตัวลูกจ้าง หรือให้ลูกจ้างอยู่ห่างแหล่งเสียงให้มากที่สุด หรือใช้วัสดุดูดซับเสียงผนัง ป้องกันการสะท้อนของเสียง หรือให้มีห้องพิเศษกั้นแยกเฉพาะสำหรับให้ลูกจ้างทำงาน การจัดสิ่งแวดล้อมในโรงงาน นับว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับนายจ้างที่ควรปฏิบัติต่อลูกจ้าง เพื่อควบคุมและป้องกันโรคหรืออุบัติเหตุในโรงงาน เพราะภาวะสิ่งแวดล้อมที่ดีมีส่วนสำคัญที่จะช่วยให้ลูกจ้าง ปฏิบัติงานได้อย่างปกติ โดยปราศจากโรคหรืออุบัติเหตุ ตรงกันข้าม ถ้าภาวะแวดล้อมเป็นพิษ ย่อมส่งผลกระทบต่อลูกจ้างอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้